คำพูดทรงพลังดึงดูดเงินเข้ามา หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังต้องการมีเงินเพิ่มขึ้น ขอให้คุณใช้คำพูด mindset นี้ พูดทุกวันให้ติดเป็นนิสัย แล้วคุณจะดึงดูดเงินทองความมั่งคั่งเข้ามาค่ะ ฉันเป็นคนโชคดี เรื่องการงานการเงินที่สุดในโลก ฉันหาเงินง่ายมาก รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันหาเงินเก่งมาก หาเงินง่ายมาก เก็บเงินเก่งมาก ฉันใช้เงินเป็น ฉันบริหารเงินเก่งอย่างชาญฉลาด ฉันมีปัญญาในการหาเงิน เงินทองของฉันเพิ่มพูนงอกเงย เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องการงานการเงินที่สุดในโลก ฉันเป็นคนหาเงินง่ายมาก ฉันเป็นคนหาเงินเก่งมาก ฉันเก็บเงินเก่ง ฉันใช้เงินเป็น ฉันบริหารเงินเก่งอย่างชาญฉลาด รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันมีปัญญาในการหาเงิน ฉันมีสมองเศรษฐี เงินทองของฉันเพิ่มพูนงอกเงย เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องการงานการเงินที่สุดในโลก รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันหาเงินง่ายมาก ฉันหาเงินเก่งมาก ฉันเก็บเงินเก่ง ฉันใช้เงินเป็น ฉันบริหารเงินเก่งอย่างชาญฉลาด ฉันมีปัญญาในการหาเงิน ฉันมีสมองเศรษฐี เงินทองของฉันเพิ่มพูนงอกเงย เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องการงานการเงินที่สุดในโลก รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันหาเงินง่ายมาก ฉันหาเงินเก่งมาก ฉันเก็บเงินเก่ง ฉันใช้เงินเป็น ฉันบริหารเงินเก่งอย่างชาญฉลาด ฉันมีปัญญาในการหาเงิน เงินทองของฉันเพิ่มพูนงอกเงย เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ฉันเป็นคนโชคดีในเรื่องการงานการเงินที่สุดในโลก รายได้ของฉันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฉันหาเงินง่ายมาก ฉันหาเงินเก่งมาก ฉันเก็บเงินเก่ง ฉันใช้เงินเป็น ฉันบริหารเงินเก่งอย่างชาญฉลาด ฉันมีปัญญาในการหาเงิน เงินทองของฉันเพิ่มพูนงอกเงย เพิ่มมากขึ้นทุกวัน